ไม้เท้าดีกว่าลูกเลว สมัยหนึ่งมีพราหมณ์แก่ผู้หนึ่ง เป็นคนปอนๆนุ่งห่มเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ายังที่ประทับ แล้วสนทนาปราศัยกันกับพระพุทธองค์ สักพักพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามเขาว่า เหตุใดท่านจึงเป็นคนปอนๆนุ่งผ้าเก่าๆขาดๆอย่างนี้เล่า พราหมณ์เฒ่าจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระพุทธองค์ฟังว่า สมัยก่อนแกเป็นคนมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีลูกชายอยู่ด้วยกัน4 คน ทุกคนเมื่อแต่งงานมีลูกเมียแล้ว ก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกันกับพราหมณ์เฒ่า จนกระทั่งต่อมา เมื่อแกพิจารณาดูว่า ลูกชายของแกทั้งหมด4 คนนี้ก็โตจนมีครอบครัวแล้ว แต่ยังไม่ได้แบ่งมรดกให้เลย เมื่อคิดได้ดังนั้น แกจึงได้จัดการแบ่งทรัพย์สินทั้งหมดออกเป็น4 ส่วนอย่างเท่าๆกัน แล้วก็มอบให้กับลูกชายทั้ง4 คนไปจนหมด ส่วนตัวแกเองแก่มากแล้ว ขอเพียงอาศัยฝากชีวิตไว้กับลูกไปจนกว่าจะตายก็พอใจแล้ว แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่แกคิด เมื่อลูกชายทั้ง4 คนของแก พอได้ทรัพย์สมบัติอันเป็นมรดกที่พ่อมอบให้แล้ว ก็ได้ถูกเมียยุแย่จนกระทั่งสมคบคิดกับเมีย ขับไล่พ่อเฒ่าออกจากบ้านไป พราหมณ์เฒ่าผู้ไร้ทรัพย์ จึงต้องก้มหน้าออกจากบ้านตัวเองไปด้วยความเสียใจ ด้วยอายุอานามที่แก่มากแล้ว เมื่อออกจากบ้านไปจะทำการงานอะไรก็ไม่ไหว แกก็ได้แต่เที่ยวขอทานจากชาวบ้านไปเรื่อยๆ จนนานเข้าเสื้อผ้าที่มีอยู่ชุดเดียวของแกก็ขาดเก่าจนสกปรกอย่างที่เห็น แกเร่ร่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับพระพุทธเจ้าณตอนนี้ เมื่อพราหมณ์เล่าเรื่องของตนให้พระพุทธเจ้าฟังจนจบ พระพุทธองค์จึงกล่าวว่า พราหมณ์ ถ้าอย่างนั้น ท่านจงจำภาษิตที่เราจะแนะให้ เมื่อท่านจำได้ขึ้นใจแล้ว เมื่อมีหมู่มหาประชาชน มาประชุมกันที่สาธารณะ พร้อมด้วยบุตรชายของท่านทั้ง4 คน จงกล่าวภาษิตนั้นว่า เราชื่นชมและหวังความเจริญรุ่งเรืองแก่บุตรทั้งสี่ แต่บุตรเหล่านั้นได้คบคิดกับภรรยา รุมด่าว่าเราดุจหมารุมเห่าหมู ทั้งที่เขาเหล่านั้นยังเรียกเราว่าพ่ออยู่ เขาทิ้งเราผู้แก่ชรา เหมือนม้าแก่ที่เจ้าของไม่ต้องการอีกแล้ว ได้ยินมาว่าลูกพาลเกเรและอกตัญญูเลวกว่าไม้เท้า เพราะไม้เท้าใช้ป้องกันวัวควาย หรือหมาดุดุก็ได้ ไปในที่มืดใช้นำทางก็ได้ ใช้อย่างน้ำลึกก็ได้ แม้แต่พลาดพลั้งก็ยังสามารถใช้ยันให้ทรงตัวขึ้นมาได้ เมื่อพราหมณ์เฒ่าได้ภาษิตจากพระพุทธองค์แล้ว ก็ได้ท่องจำจนขึ้นใจ กระทั่งเมื่อถึงวันประชุมสภาสาธารณะ ซึ่งลูกชายทั้งสี่ของแกก็มาร่วมด้วย พราหมณ์เฒ่าได้กล่าวภาษิตท่ามกลางที่ประชุม
เราชื่นชมและหวังความเจริญรุ่งเรืองแก่บุตรทั้งสี่ แต่บุตรทั้งสี่เหล่านั้นได้คบคิดกับภรรยา รุมด่าว่าเราเหมือนหมารุมเห่าหมู ทั้งที่เขาเหล่านั้นยังเรียกเราว่าพ่ออยู่ เขาทิ้งเราผู้แก่ชรา เหมือนม้าแก่ที่เจ้าของไม่ต้องการ ได้ยินว่าลูกพาลเกเรและอกตัญญูเลวกว่าไม้เท้า เพราะไม้เท้าใช้ป้องกันวัวควายหรือหมาดุดุก็ได้ ไปในที่มืดใช้นำทางก็ได้ ใช้หยั่งน้ำลึกก็ได้ แม้แต่พลาดพลั้งก็ยังสามารถใช้ยันให้ทรงตัวขึ้นมาได้
แกกล่าวได้ถูกต้องทุกถ้อยคำ พอกล่าวจบ ลูกชายของแกทั้งสี่คนจึงระลึกถึงบุญคุณและสำนึกในความผิดของตน ต่างฝ่ายต่างก็รีบมาจูงพ่อเฒ่าออกไปจากที่ประชุม แล้วพาแกกลับบ้าน ครั้นเมื่อถึงบ้านก็อาบน้ำ ขัดสีฉวีวรรณเป็นการใหญ่ แล้วนำผ้านุ่งห่มใหม่คนละคู่ รวมสี่คู่มาให้พราหมณ์เฒ่าผู้เป็นพ่อ ต่อมาพราหมณ์เฒ่าได้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่แนะภาษิตจนแกมีความสุขขึ้นอีกครั้ง จึงได้นำผ้าจากหนึ่งในสี่ที่ลูกชายมอบให้ ถือเดินไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงสำนัก เมื่อไปถึงแล้วก็ได้กราบทูลว่า
ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมแสวงหาทรัพย์สำหรับอาจารย์มามอบให้อาจารย์ ขอท่านพระโคดมผู้เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า จงรับผ้านุ่งห่มผืนนี้ไว้เถิด
พระพุทธองค์ก็ทรงรับด้วยความอนุเคราะห์ ลำดับถัดมา พราหมณ์เฒ่าก็ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ แล้วปฏิญาณตนกับพระรัตนตรัย แสดงตัวเป็นอุบาสกตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น พราหมณ์เฒ่าก็มีความสุขสืบมา